นี่คือแบบฝึกหัดอ่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยฮามิ ดุนเป็นชื่อของเพศชายนะครับโดยปกติเนี่ยจะ ใส่ตันวีน แต่มันก็มีบางกฎข้อยกเว้นที่ ว่ามันเนี่ย ไม่ใส่ตันวีนเหมือนกันก็มีนะครับแต่นี่คือกฎปกติของมันนะครับฮามิดุนไซนะ บูนะครับไซนะบูนะครับเป็นชื่อเพศหญิง ไม่ใส่ตันวีนนะครับตรงนี้อามินะ ตูอัมมา รุน อัมมารุนนะครับชื่อเพศชาย ซาอี ดุน ฟาติมาตู มารยามู ถัดมาครับ อาลียุนคอลิดุนนะครับอับบา ซุนอาอิชะตู มุฮัมมัดุนนะครับชื่อเพศชาย โซฟียะตูคอดีจา ตู จะไม่ใส่ตันวีนนะครับจะไม่ใส่ตันวีนนะครับคำนามที่ไม่ใส่ตันวีนนะครับชื่อเพศหญิงนะครับ Brother Sis ที่สอนในวิดีโอเนี่ยก็บอกว่า ให้จำง่ายๆว่า เพศชายนะอาจจะมีสรีระร่างกายที่แข็งแรงกว่าหน่อยนึงก็เลยสามารถที่จะ แบก นะครับแบก ตันวีนได้นะครับ <laughs> แบกตันวีนได้นะครับมันมีสองใช่ไหมครับ เช่นฮามิดุนเนี่ยมันมีสองมันหนักก็เพศชายเนี่ย แบกได้ แต่ถ้าเพศหญิงเนี่ยอาจจะ กล้ามเนื้อจะอ่อนแอกว่าเพศชายนิดนึงก็ให้แบกสัก ดอมมะเดียวพอไม่ต้องสองดอมมะประมาณนี้นะครับอันนี้คือเป็นมุกของเขานะครับ แต่ว่า มันก็ยังมีกฎยกเว้นแต่นี่คือหมายถึงว่ากฎโดยปกติกฎโดยทั่วไปนะครับ
พี่น้องท่านใดสนใจสั่งซื้อหนังสือภาษาอาหรับมาดีนะห์ราคาเล่มละ200 บาทสามารถติดต่อทางเพจภาษาอาหรับหนังสือมาดีนะห์ได้เลยครับ